สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮีลใจธรรมะ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่ผมเชื่อว่า น่าจะโดนใจใครหลายๆคน โดยเฉพาะท่านที่อยู่ในวัย 40-60 ปี หรือใครก็ตามที่กำลังมองหาความสงบในชีวิตครับ นั่นคือ รหัสลับใจสงบสำหรับวัย 40-60 คุณอาจจะกำลังคิดว่าครึ่งชีวิตที่ผ่านมา เราใช้มันไปกับการสร้าง การสะสม การพยายามเป็นที่ยอมรับ จนบางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยล้าใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะบอกคุณว่า ครึ่งชีวิตที่เหลือ เราสามารถใช้มันให้เบาขึ้นได้ทันทีครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องพยายามอีกต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองตอบคำถามในใจผมหน่อยนะครับว่า คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ชีวิตในวัยนี้เต็มไปด้วยความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง ทั้งเรื่องงาน ครอบครัว สุขภาพที่เริ่มรบกวนใจ หรือแม้กระทั่งความกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง คุณเคยคิดไหมครับว่า ความสุขที่แท้จริงอาจจะอยู่ไกลออกไป หรือต้องรอให้เกษียณก่อนถึงจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ท่ามกลางความวุ่นวายเหล่านี้ เราจะหาความสงบใจได้อย่างไร ถ้าคำตอบของคุณคือใช่ คุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะในตอนนี้ผมจะพาคุณไปไขความลับของ รหัสลับใจสงบสำหรับวัย 40-60 ครับ เราจะมาเรียนรู้ว่าการจะค้นพบความสงบที่แท้จริงนั้น ไม่ได้หมายถึงการต้องละทิ้งทุกสิ่งไปบวช หรือการปลีกวิเวกไปอยู่ในป่า แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะลดของที่เกินในชีวิต เพิ่มเวลาที่มีคุณค่า และฝึกมองความตายอย่างงดงามครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องยาก หรือเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา แต่ผมจะบอกคุณว่า รหัสลับเหล่านี้สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้ทันทีครับ และเมื่อคุณได้ลองทำแล้ว คุณจะพบว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมกันครับว่า สันโดษ มรณสติ และพรหมวิหารสี่ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนา เกี่ยวข้องกับการสร้างความสงบใจในวัยนี้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณจะนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้คุณสามารถค้นพบความสงบใจ และใช้ชีวิตครึ่งหลังได้อย่างมีความสุขและเบาสบาย เตรียมตัวเปิดใจให้พร้อมนะครับ เพราะความเข้าใจที่เรากำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อชีวิตและความสุขไปตลอดกาล รหัสลับที่ 1 ลดของที่เกิน การลดของที่เกินในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ข้าวของเครื่องใช้เท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงความคิด ความกังวล ความคาดหวัง หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์บางอย่างที่กำลังเป็นภาระใจของเราครับ สันโดษ ในทางธรรมะ เรามีหลักที่เรียกว่าสันโดษ สันโดษไม่ใช่ความเฉยชา หรือการไม่พัฒนาตนเองนะครับ แต่คือความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ตามกำลังของตน ไม่ดิ้นรนเกินความจำเป็น ไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่น เมื่อเราพอใจในสิ่งที่เรามี เราก็จะหยุดไขว่คว้าในสิ่งที่เกินความจำเป็นลงไปได้ครับ รหัสลับที่ 2 เพิ่มเวลาที่มีคุณค่า เมื่อเราลดสิ่งที่ไม่จำเป็นลงไปแล้ว เราก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เวลาเหล่านี้แหละครับ ที่เราควรนำมาใช้กับการเพิ่มเวลาที่มีคุณค่า พรหมวิหารสี่โดยจะเน้นเมตตาและกรุณา ในทางธรรมะการเพิ่มเวลาที่มีคุณค่าคือ การใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น หนึ่งในนั้นคือการเจริญพรหมวิหารสี่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมตตาคือความปรารถนาดีอยากให้ผู้อื่นมีความสุข และกรุณาคือความสงสารอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ การที่เราใช้เวลาไปกับการช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้แต่การส่งกำลังใจให้กับผู้อื่น จะทำให้ใจของเราอิ่มเอมและมีความสุขอย่างแท้จริงครับ
รหัสลับที่ 3 ฝึกมองความตายอย่างงดงาม ฟังดูแล้วอาจจะดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่การฝึกมองความตายอย่างงดงามนั้นเป็นการเตรียมใจให้พร้อมรับกับความเป็นจริงของชีวิต และทำให้เราสามารถใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ได้อย่างมีสติ และมีความหมายครับ มรณสติ ในทางธรรมะ เรามีหลักที่เรียกว่ามรณสติครับ คือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ การระลึกถึงความตายไม่ใช่การทำให้เราหดหู่นะครับ แต่เป็นการเตือนสติให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต และทำให้เราเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลาที่เรามีอยู่ครับ เมื่อเราระลึกถึงความตาย เราจะเข้าใจว่าชีวิตนั้นไม่เที่ยง และเราควรใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่จมอยู่กับเรื่องเล็กน้อยที่ไม่สำคัญครับ เมื่อเราเข้าใจความหมายและพลังของรหัสลับใจสงบทั้ง3ดอกแล้วคำถามสำคัญคือ แล้วเราจะเริ่มลงมือทำได้อย่างไรในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตครึ่งหลังได้เบาสบาย และมีความสุขครับ ผมจะพาคุณไปสู่ภาคปฏิบัติที่จับต้องได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครับ ผมอยากชวนคุณมาลองทำภารกิจรหัสลับใจสงบง่ายๆครับ โดยคุณสามารถทำได้ในทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือกำลังทำอะไรอยู่ก็ตามครับ ลงมือทำวันนี้ ความสุขครึ่งหลังไม่ได้มาจากมีเพิ่ม แต่มาจากวางเป็น ผมอยากให้คุณลองเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านี้ในทุกๆวัน โดยเฉพาะช่วงที่คุณรู้สึกว่าชีวิตกำลังหนักอึ้ง และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ 1. ทำความสะอาดบ้านและใจ ลดของที่เกิน เริ่มจากของใช้ก่อน เลือกของใช้ที่คุณไม่ได้ใช้แล้วในบ้าน ลองหยิบขึ้นมาดูแล้วถามตัวเองว่า ฉันใช้สิ่งนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ถ้าไม่ได้ใช้มานานแล้ว ให้บริจาคหรือทิ้งไปครับ การจัดระเบียบข้าวของในบ้าน ก็เหมือนการจัดระเบียบความคิดในใจครับ จัดการสิ่งที่ค้างคาในใจ ลองเขียนสิ่งที่คุณกำลังกังวล หรือเรื่องที่คุณยังยึดติดลงบนกระดาษ แล้วลองพิจารณาว่าคุณสามารถวางสิ่งเหล่านั้นลงได้หรือไม่ การเขียนออกมาจะช่วยคุณเห็นภาพชัดขึ้นครับ 2. เติมเต็มชีวิตด้วยสิ่งที่มีคุณค่า เพิ่มเวลาที่มีคุณค่า ฝึกขอบคุณ ทุกวันก่อนนอน ให้คุณลองนึกถึงสิ่งดีๆ3อย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม แล้วกล่าวขอบคุณในใจครับ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณมองโลกในแง่บวกมากขึ้น ทำสิ่งที่รัก แบ่งเวลาเล็กน้อยในแต่ละวันไปทำกิจกรรมที่คุณรักจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังเพลง ปลูกต้นไม้ หรือใช้เวลากับคนที่คุณรัก กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มพลังใจให้คุณครับ 3. เตรียมใจอย่างเข้าใจ ฝึกมองความตายอย่างงดงาม เขียนบันทึกชีวิต ลองเขียนเรื่องราวชีวิตของคุณลงบนสมุดบันทึกครับ เขียนถึงความสุข ความสำเร็จ ความผิดหวัง และบทเรียนที่คุณได้เรียนรู้ การทำเช่นนี้จะช่วยคุณเห็นคุณค่าของชีวิตที่ผ่านมา และทำให้คุณสามารถก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงครับ วางแผนชีวิตที่เหลืออยู่ ลองคิดดูว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างไร คุณอยากจะทำอะไรให้สำเร็จบ้าง การวางแผนจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีเป้าหมายและมีความหมาย จำไว้นะครับ ว่าความสุขครึ่งหลังไม่ได้มาจากมีเพิ่ม แต่มาจากวางเป็น การเรียนรู้ที่จะวางสิ่งที่ไม่จำเป็นลง และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีคุณค่า จะช่วยคุณค้นพบความสงบและความสุขที่แท้จริงในวัยนี้ครับ ตลอดชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เดินทางสำรวจรหัสลับใจสงบสำหรับวัย 40-60 เราได้เรียนรู้ว่าการลดของที่เกินในชีวิตทั้งวัตถุและจิตใจ จะช่วยให้เราเบาสบายขึ้น การเพิ่มเวลาที่มีคุณค่าให้กับตัวเองและผู้อื่น จะช่วยเติมเต็มความสุขในใจ การฝึกมองความตายอย่างเข้าใจ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ได้อย่างมีสติและมีความหมาย วันนี้คุณได้ค้นพบรหัสลับที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วครับ คุณได้เรียนรู้วิธีการที่จะใช้ชีวิตครึ่งหลังให้เบาสบายขึ้นทันที โดยไม่ต้องรอหรือพยายามอีกต่อไปจำไว้นะครับ ว่าความสุขครึ่งหลังไม่ได้มาจากมีเพิ่ม แต่มาจากวางเป็น คุณมีพลังในการสร้างความสงบและความสุขให้กับตัวเองได้ด้วยตัวคุณเองครับ ชีวิตที่มีความสุขและความสงบ เริ่มต้นจากใจที่เบาสบายของคุณเองครับ ขอให้ทุกท่านนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และความเบาสบายอย่างแท้จริงครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างผลงานใน EP ต่อๆไปนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณ และสวัสดีครับ